เปิดสาธุธรรมได้เด้อสาธุธรรมนี่ก็คือตะทอบังหารนี่แหละไม่กันแล้วก็บ่มาคำว่าธรรมสามารถไปเอาของตัวเองได้ บัดไปโดนแล้ววันที่ได้ฮู้ตัวเองคือขี้ให้แท้เพิ่นว่าเอาเย็นวัดป่าข้องเป็นไทยบ่งามเพิ่นว่าโอ้ยเออก็ นี่ไทยบ้านเขาจะเริ่มมานั่งเอาเลยได้บัดนี้เออทางวัดป่าผาทางห้องมานั่งเอาเลยได้บัดนี้ เออเป็นว่าการโตเมื่อเลยได้บัดนี้โอ้ยมาได้เป็นสองปีแล้วเออมาเฮ็ดหน้าที่สนองงานพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มาอีกแล้วเออไม่ออกชื่ออย่างน้อ แม่วันหน้าเนาะได้มาต่อยอดปัจจัยเป็นจำนวนเงินหนึ่งแสนกีบอนุโมทนาสาธุเด้อเออโอ้ยเออคนเรา เออพอดีมีทางวัดป่าผานางห้องเนาะที่วัดครูบาอาจารย์พรรษาอยู่ก็จะมีการ ใส่บาตรและก็บายสีทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์เออครูบาก็ได้มาเฮ็ดหน้าที่ในช่วงเช้าเออเป็นโฆษกประชาสัมพันธ์ให้สถานญาติโยม จากหน้าวัดปฐมวัดแสนอุดมหลังจากนั้นก็ได้เดินทางมาวัดป่าผานางห้องเพื่อ ญาติโยมอยู่ทางบ้านโคกเจริญเนาะบ้านโคกเมืองน้อยแล้วก็บ้าน มาอีกแล้วไม่ออกชื่ออย่างเนาะ คิด ไม่ออกคิดเนาะแต่มาบริจาคปัจจัยเป็นจำนวนเงินห้าหมื่นกีบอนุโมทนาสาธุเด้อไม่ออกชื่ออย่างเนาะ ออกบ่าวเนาะ ไม่ออกบ่าวมาต่อยอดบริจาคปัจจัยเป็นจำนวนเงินหนึ่งแสนกีบอนุโมทนาสาธุเด้อสาธุโยมเด้อเออสาธุสาธุสาธุเออมามาในมื้อนี้ เออมีมีงานมีบุญมีงานก็ได้มาพบพ้อกันที่วัดปฐมวาสแสนอุดมวัดป่าเมืองเมืองเกิดซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใจกลางเมืองเนาะอยู่ใจกลางเมืองเป็นวัดที่ยิ่งใหญ่ว่าแล้วผู้ใดก็ฮู้เบิดวัดแสนอุดมวัดปฐมวาสแสนอุดมเด้อ ในขณะนี้สถานโยมที่ผู้ใด ต้องการว่ามีเวียกมีงานเนาะมีเวียกมีงานหรือว่าที่ใส่บาตรแล้ว ก็สามารถมาจากทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ให้แทนหยาดน้ำเนาะหรือว่าบางคนใดผู้ใดบ่ได้พาเวียกพางานก็สามารถไปสนับสนุนหรือว่าอุดหนุนโรงทานได้เด้อโรงทานเมื่อละบุเนาะโรงทานเนาะทางฝั่งโรงทานก็ดีหรือว่าไปถ่ายรูปก็ดีป้อนลงใส่บาตรเลยไม่ออกไม่ออกป้อนลงใส่บาตรเลยไม่ออกคืออย่างเนาะ แม่ออกพรบ้านหางดงเนาะก็ได้มาบริจาคปัจจัยเป็นจำนวนเงินในหนึ่งแสนกีบอนุโมทนาสาธุเด้อขอมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสบายใจสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญร่ำรวยร่ำรวยเด้อโยมเด้อสาธุ อ่ามามาอีกเลยบ่อ่าป้อนป้อนลงใส่บาตรเลยแมวซื้ออย่างนอ แมวกล้วยเออคือว่าคุ้นๆอยู่เออแมวกล้วยเนาะได้มาบริจาคปัจจัยเป็นจำนวนเงินห้าหมื่นกีบอนุโมทนาสาธุเด้อมีความสุขความเจริญสุขกายสบายใจสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแมวเด้อสาธุ เออปัจจัยส่วนนี้แม่นบ่ได้เอาไปใส่เด้อจะโยมเด้อบ่แม่นเป็นของส่วนตัวเนาะเออบ่แม่นเป็นของส่วนตัวเออเป็นของส่วนรวมเป็นของสงฆ์สงฆ์ก็ได้เสียออกจ่ายในเรื่องการจัดงานจัดงานเป็นค่าเต้นก็ดีเป็นค่าน้ำดื่มก็ดีเป็นค่า ภัตตาหารก็ดีเนาะเอออันนี้ก็คือเป็นรายจ่ายของคณะสงฆ์วัดปฐมวาสแสนอุดมที่เฮ็ดหน้าที่ในการ ต้อนรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มาอีกแล้ว เออ โยมตั้งใจตั้งจิตอธิษฐานสาธุเด้อปัจจัยผู้ขานำมาด้วยความบริสุทธิ์ป้อนลงใส่บาตรมาก็คือนางตุ้ยพร้อมด้วยครอบครัวบ้านห้วยแก้ว แล้วก็เมืองคำสูงมาโมทนาปัจจัยเป็นจำนวนเงินหนึ่งแสนกีบอนุโมทนาสาธุขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสบายใจสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญร่ำรวยร่ำรวยเด้อดอกเด้อสาธุ อ่าเอาผู้ใส่บาตรก็ใส่บาตรไปเด้อบ่ต้องย่านบ่ได้เมื่อเด้อญาติโยมเด้อเงินบ่หนีไปใส่ดอกโอ้ยสิบปีล่ำเศร้าปีล่ำเออจึงเห็นกวางมายามมั่งเพิ่นว่าเออบัดเอาเขาขึ้นเล่าจังเห็นเจ้าเธอเดียวเออถ้าบ่เอาเขาขึ้นเล่านี่ป่านนี้ก็คือยังบ่ทันเห็นหน้ายังค่าเกี่ยวเข่าอยู่เนาะอ่าไม่ออกซื้ออย่างเนาะ ผักหอมเนาะไม่ออกผักหอมบ้านอย่างก็ แจ้งสว่างเนาะอันมาบริจาคปัจจัยเป็นจำนวนเงินเลยหนึ่งแสนกีบอนุโมทนาสาธุบุญกุศลกับสถานญาติโยมที่ได้กระทำเด้ อผู้ขามีแต่อนุโมทนาสาธุเป็นกระบอกเสียงประชาสัมพันธ์ในอาณาชื่อรายนามให้เทวบุตรเทวดาได้ยินได้อนุโมทนาสาธุการดังดังคุณกันเออซึ่ง มาอีกแล้วไม่ออกชื่ออย่างน้อ ไม่ออกของมีบ้านสมควรเนาะแล้วก็ไม่ออกอย่างก็ ก็ไม่ออกเกณฑ์พุทธเนาะได้มาต่อยอดบริจาคปัจจัยคนละหนึ่งแสนกีบอนุโมทนาสาธุเด้อเอออนุโมทนาสาธุบุญกับสถานญาติโยมที่ได้กระทำในมื้อนี้เออถึงสีแดดฮ้อนปานใด ก็บ่ท้อบ่ถอยเนาะเฮามามื้อนี้เฮามาด้วยความศรัทธาเออเฮามาด้วยความศรัทธาถึงสีแดดปานใดก็บ่หวั่นบ่ไหวเออเพิ่นจึงว่า ใจบ่ศรัทธาเหลื่อมแสงสิออยกับปานดาเด้ใจบ่ศรัทธาดอมปากดีก็เป็นไห้ใจบ่ใส่ต่อแก้วแย่งเงาก็บ่ซองใจบ่ใส่ต่อของคำตีได้ก็บ่ดังพี่น้องเอ้ยเออถ้าเรามีศรัทธาแล้วกลางดงกะว่าทงคันเฮาบ่มีศรัทธาแล้วกลางทงกะว่าดงถ้าเฮามีศรัทธาแล้วอยู่ไกลปานใดก็มาได้ถ้าเฮาบ่มีศรัทธาแล้วอยู่ใกล้ก็บ่มาเพิ่นจึงว่าให้มีความรักแพงสามัคคีกันเอาไว้เด้อทางหมู่บ้านชาวเมืองคำเกิดก็ดีรักชาวเบิดสุขุทุกคนให้ฮักแพงกันมีความสามัคคีสามัคคีกัน เออสามัคคีคือห้างเก่าเก่าแก่นพลังสารเด้สามัคคีคือความแข็งพันข้างข้าวเดิน มีวัดต้องมีบ้านมีบ้านต้องมีวัดเพิ่นว่าวัดกับบ้านอาศัยการเคียงคูมียาคู่คู่บาบ่มีแม่ออกคำยาคู่เท่าสิใหญ่นี่เออบ่แม่นแต่ยาคู่เท่าเด้เออยาคู่โทนของเฮานี่ก็ใหญ่นี่คือกันเด้เรามาอุปถัมภ์เพิ่นแน่เออ เออฟังฟังนี้มาแล้วยังเหือนห่างคู่บาประเพณีเคยมีมาก็ละพ้องมองเศร้าวัดบ่มีไผเฝ้าสิกลายเป็นป่าเราศาสนาพระเจ้านี้สิไปข้างอยู่บ่อนใดเพราะฉะนั้นเฮามีวัดมีว่ามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วเฮาก็ควรดูแลอุปถัมภ์เพิ่นโดยเฉพาะแม่นปัจจัยสี่ปัจจัยสี่มีอย่างแน่มีจีวรอาหารบิณฑบาตเสนาสนะที่อยู่อาศัยแล้วก็ยารักษาโรคอันนี้แม่นเพิ่นเอิ้นว่าปัจจัยสี่เด้อเออเออมาอยู่แล้วเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะก็คือทานคำตาคุณวิไสบ้านหนองปองเมืองคำเกิดมาบริจาคปัจจัยเป็นจำนวนเงินห้าหมื่นกีบอนุโมทนาสา
ได้อ่ะ